หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงอ้อยแจงแจงฉลากกินแบ่งรัฐบา
เอาครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน
ล อย่า ให้ทุกข์ทรมานได้นั่งอิงนอเสาหัว
มหาเฮงม่วนซืนนะครับเนาะ เอามื้อนี้
ได้นั่งอิง
ผู้ใดเบิ่งถ่ายทอดสดบ
นอ่เสาหัว
ชัดเจนได้มิ่นทำคลิปไว้ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่นสิมาแบบใดสำหรับวันนี้นะครับเนาะ สัญญาณชัดเจนบ่พี่น้อง
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สงสารลูกแน
มาแล้วครับผมเนาะปู่ตามาแล้วพี่น้อง
่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอไหว้วันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไปลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิล้ำถวายให้เกิดหวยเข้านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอนขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหดสิพาสร้างมนต์กันนี้สร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม
สังเกตเบิ่งมือเลยครับพี่น้องเด้อ จุดสามแปดครับ
สามแปดนะครับเด้อปูบอกจุดสามแปดนะครับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หาย
อ่าหกเจ็ดแปดนะครับเนาะ
ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง
อ่า แปดนะครับเนาะ
จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกของมวยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหัวสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นได้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นได้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงนอนต่อพระองค์ลงนอน
สังเกตเบิ่งมือเลยแล้วพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นเก้าครับผมเนาะ เก้าหนึ่งครับผม ครับผม อ่าเก้าหนึ่งครับ
จุดสามแปดแล้วเมื่อกี้มาหา
จุดสามแปดกับเก้าหนึ่งครับ
พวกหลายเด้ พวกบ่มีเสื้อผ้า
จุดสามแปดกับ
พวกบ่มีหลังคา
เก้าหนึ่งนะครับนะพี่น้องเด้อ
พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู
แล้วก็สังเกต่ไปเหมือนกันนะครับสำหรับมือปูครับผมเนาะ
กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแง่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแกงแกงโอ้ยแกงแกงฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งอิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐ น มือนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบ้านให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนาปูนาขอไว้วันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลงมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไก่ลุงฟ้าคนกะโลดอดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเข้านี้อันเชิญเทพเทวารวมมิตรอัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวลอยขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์โลกน้อมต่อพระองค์โลกน้อม
เก้าครับผมเนาะสี่ ฝั่งหนึ่งอ่าเก้า ฝั่งหนึ่งอ่าห้านะครับฝั่งหนึ่งสี่มาร่วมตัวนะครับเนาะ ก็เป็น
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ
เก้าครับผมเนาะสำหรับ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้ยังดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์โลกน้อมต่อพระองค์โลกน้อม
เนาะครับเนาะอ่า คาเล่งครับผมเนาะคาเง่งปืน เนาะครับเนาะ อ่าสามครับผมเนาะตัวนี้เป็นสามพี่น้องสามเด้อ สาม สอง เบิ่งท่านบ่พี่น้องเบิ่งท่านบ่ครับเนาะ
พิจารณาดู
พิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่งท่านบ่นะครับเนาะ
พิจารณาดูนะคะ
สังเกตเบิ่งมือเด้อครับเด้อ
จะสรุปให้ ดูไปก่อน
ตามเลยครับ
เจ็บเท้าเจ็บเท้า
โอ้ เจ็บเท้าหลาย
มันเป็นขมากับว่าไรเอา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  เหงื่อแตกเหงื่อแตก จูทางวังว่า
ปูสั่งมั่ง
ดูตังมั่งเลยบัดนี้กูว่า
เจอไปวันเจอจุดถามกัน
เออ
อืม ดูทางมังเลย อืม
เสางามงาบเลย
ผู้ใดเฉาห้ามห้าม
เอาไว้ปู
ทำไมน้อยทำไมถึงเฉาห้ามห้าม
เขาแล้วปู
โอ้ย มวนน้ำปูแล้ว
อ้าวเฉาร้ายมันเป็นข้อความ
ปูปูก็มักม่วนเนาะ
มามาม่วนใจโดนนะพี่
ครับครับครับ
อืม วันนี้วันที่สามสิบใช่ไหม
ค่ะสามสิบแล้วปู
อืม สามสิบหมดมือหมดเวรใช่ไหม
ครับ
แล้วมืออื่นเป็นวันอะไร ไม่ใช่
วันหวยออก
ถูกต้อง เป็นวันหวยออก โอ้ยหวยก็คือออกแล้วได้พอว่าค่ะ มาบ้านมาหวานอีพอน่ะละปูอนันตนาคราชสุโกทางนาคราช ด้วยบุญบารมีของอีนางหลาผ้าที่ผ้าถางผ้าถ้ำนะลูกเนาะอืม อีหยังจะทั้งหัวออกแล้วนะรำคาญ บอกเลยว่าคิวงานก็ทั้งหัวน่ะ รำคาญรำคาญ รำคาญเป็นตัวไหนพ่อยังว่า รำคาญเป็นตัวไหนวะค่ะ อืม พระยานาคเจ็ดเขียนสององค์ พระยานาคเจ็ดเขียนสององค์ สร้างเสร็จสมบูรณ์ ไหนหมอมาหาแทง
ครับผม
ต่อด่วนเออถ้างั้นเจอจุดสามแปดแม่ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์เสร็จสมบูรณ์
ครับผม
นับดู ข้างนี้มีกี่เสียน
เจ็ดจ้า
เจ็ดครับ
ข้างนี้มีกี่เสียน
เจ็ดเสียง
รวมกันเป็นเท่าไหร่
สิบสี่จ้า
ก็แค่นั้น จะทำอะไรมากมาย ถ้ามีแค่นี้ พญานาคเจ็ดเสียนสององค์รวมกันเป็นเท่าไหร่
พญานาคร่วมกันพร้อมบ่ปู
สิบสี่ครับปู
ก็รวมกันที่
เจ็ดเสียนสอง
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า
<laughs>
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า
สูตรคูณใหม่ของปู่ตา พญานาคเจ็ดเสียนสององค์สร้างเสร็จพร้อมกันเจ็ดบวกเจ็ดรวมกันเป็นสิบเก้า นี่คือสูตรใหม่ของปู่ตา เจอแน่ จุดเช้าแปดเจอแน่ มากเลย ได้เท่าไหร่ละ ได้อีกอย่างมากมายพญานาคเจ็ดเสียนสององค์รวมกันก็เป็นสิบเก้า เมื่อไรอยากได้ค่ะ ไม่เชียร์ภาคกับอะไรไหมรู้
นับไหมเนาะปู
นับไหมรู้มันครบว่า นั่นน่ะ พระสังฆจายังช่างไม่เสร็จ ยังช่างไม่เสร็จ ที่ถึงว่าอย่างพอมึง โซ่แหวนบอก
แหวนนะ
พระยานาค เจ็ดเขียนสององค์รวมกัน ข้างละเจ็ดเขียน รวมกันเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ ใครตอบได้ตอบทีมหาแห่ง
ครับผม
ตอบว่า
เจ็ดสองกับสิบสี่ล่ะปู
มาแม่นก็ยังว่าชิบเก้า
โอ้สิบเก้านะครับเนาะ
โอ้ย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 
<laughs>
นะครับ
มาหางแห้งตกอีกแล้ว
ปู
แม่นาคน้อยก็ยี่สิบสี่นะคะแม่นาค
ตกอีกแล้ว
เอานะครับ
น้อยน่ะ
เออ
ตกอีกแล้วไม่มีใครเดาถูกเลย
เจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะครับ ปูวานะครับเป็นสิบเก้านะครับเด้อปูวา
เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบเก้านาที
โอ้ครับผม
เออชุดใหม่เห็นไหม
อืม
ไม่มีใครเถียงสักคน
สูตรนี่สูตรถล่มกล่องสลากบ่ปู
ใช่ถ้าไม่ถล่ม เจอจุดถามแปลกนะ
อืม
ระวังให้ดีนะ
สามแปดแม่จิ๋วสามแปด
จุดถามแปลกนะเจอนะ
เร่งตรงๆเลยตีปู
เออแต่เรื่องตรงแล้วนะไปใช้ก็ต้องพกจุดถามแปลก
ครับผม
ไม่ฉะนั้นไม่ปลอดภัย ต้องพกทุกคน
พกทุกคน
พกเลย อาใช้กันว่าได้หรอกไร พกเออเสียงดังฟังชัดจะพัดพกปืนมาไว้ อยู่วัดอยู่ว่าได้ พอกับเรื่องตัว ว่ามันว่าจะของ
เขตอภัยทานปู
ทำไมเสียงดังฟังชัดอย่างนี้เออ เออ รบกวนรบกวนสถานที่เนาะ ขอโทษเด้อ พ่อลืมตัวไปพ่อพกปืนมา โอ้ยจังมันร่างกลางคักเนาะ
เออ
ข้างมาด่าละหายเบ้งเลย งวดคือได้เบ้ง คักเลยเนาะ ได้แล้วไรคือเช้าไปคือเช้าไป
ครับผม
พกไปแล้ว ถึงแม่บ้านก็จะลืมเอาล่ะอืมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แห้งไม่ฉกไม่รักไม่ฉกไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
ครับผม
สาธ
เอาทางไม่ดีได้ทุกผู้ทุกคนลูก
ุสาธุนะครับ
สาธุนะครับเนาะ
จุดสามแปดนะครับอย่าลืมนะครับเด้อเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่นะครับสิบเก้านะครับ ปูบอกนะครับ
นะครับเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ตามนั้นนะครับ
ถ้าผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับ